สำนักงานพาณิชย์จังหวัดระยองร่วมกับห้างแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์จัดกิจกรรมโครงการธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณหน้าห้างแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์ ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นางสาวสุวีรยาปั้นปาน พาณิชย์จังหวัดระยอง ร่วมกับห้างแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์ จัดกิจกรรมโครงการธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดระยอง ตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าครองชีพของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดระยอง โดยนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ มาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย ข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน ซีอิ๊ว น้ำปลา เป็นต้น โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ณ ห้างแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์ สายล่าง และวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้างแสงทองเอ็กเพรส สาขาตากสิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นางสาวสุวิรยาปั้นปานพาณิชย์จังหวัดระยองกล่าวว่า
เอ่อราคาสินค้า เอ่อผักพืชผักเนี่ยค่ะราคายังปกติอยู่มันก็มีปริมาณเพียงพอก็มีบางบางชนิดที่ยังแพงอยู่เช่นก็ผักชีนะคะกิโลละประมาณอยู่ที่สองร้อยถึงสามร้อยกว่าบาทนะคะในบางตลาดนะคะนะคะก็ตอนนี้เอ่อราคาสินค้าตลาดก็ถือว่าทางพาณิชย์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอยู่นะคะซึ่งเอ่อทางร้านค้าแล้วก็ห้างร้านต่างๆให้ความร่วมมือนะคะ สำหรับราคาหมูนะคะช่วงนี้เราก็มีตัวหมูที่ ที่ลดราคานะคะเราซึ่งเรากำลังหาจุดบริการให้ สี่จุดขายในราคาร้อยละสามสิบ ร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ สำหรับห้างห้างทั่วทั่วไปนะคะกิโลกรัมที่เฉลี่ยที่เราทำ ขอความร่วมมือจากกระทรวง กระทรวงพาณิชย์ขอความร่วมมือนะคะโดยนโยบายของท่านจุรินทร์นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะนะคะซึ่งห้างก็ให้ความร่วมมือวันนี้ลงไปที่ห้างบิ๊กซีนะคะก็อยู่ที่จำหน่ายที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะค่ะค่ะ
อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน กระทรวงพาณิชย์ได้จัดโครงการธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพให้กับประชาชน โดยนำสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ ราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจำหน่ายให้กับประชาชน ที่ห้างแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน และที่ตลาดหอกอบโชค อำเภอเขาชะเมา และตลาดสิริธรรมาภิบาล อำเภอแกลง จังหวัดระยอง